สวัสดีครับนี่คือรายการเคลทอย วันนี้เราจะมารีวิว Yes Brave Buckle นะครับ Brave Buckle นี้อยู่ในซีรีส์ Kamen Rider Blade นะครับ ผู้ที่แปลงร่างเป็น Kamen Rider Blade มีชื่อว่า เคนซากิคาซึมะนะครับ ครับ เบดนี่จุดเด่นของเขาก็คือ เบดเป็นไรเดอร์ซีรีส์ที่สอง ที่นำการ์ด รวมในเรื่องแต่ว่า คราวนี้เป็นการ์ดสำหรับไพ่จริง ดีไซน์ของไรเดอร์ในภาคนี้ก็ มีมาจากไพ่ผสมกับดีไซน์ของแมลงครับ แต่เบด เบดก็จะเป็น น่าจะด้วง ก็ผสมกับไพ่โพดำนะครับ ครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปเบรบัคเคิลฉบับปรับปรุงนะครับถ้าดีกว่าเดิมก็ ไปกดไลค์ใน Facebook กันเยอะๆนะครับ เบดนี่เป็นไรเดอร์ลำดับที่ห้าของยุคเฮเซนะครับ ออกอากาศที่ญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันสี่ ถึง ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้า ครับ รวมความยาวทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ตอน ฉาย ในประเทศไทยสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย นี่นะครับเปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ on ก็ หนังครับเสียบการ์ดเข้าไปแต่ผมเอาออกไม่ได้แล้วไม่รู้การ์ดเปื่อยว่าอะไรนะครับ ก็ในหนังสารก็ คาดเอวใช่ไหมครับสารก็จะลอยมาอย่างนี้ นะครับก็เสียบเข้าไป ก็เป็นเสียงรอแปลงร่างนะครับ แล้วก็ดึงครับ นะครับเป็นเสียง turn up นะครับตอนแรก ที่ไม่ใช่ปรับปรุงบอกว่าทำ up แต่มัน turn up ต้องขอบคุณน้องไคเซอร์เบริอันนะครับที่บอก นะครับ ก็คุณอาจจะสงสัยทำไมเสียบไปแล้วมันถึงจะมี มีเสียงรอนะครับ ปุ่มตรงนี้ครับเห็นไหมครับ กดไป แล้วมันก็จะมีเสียงรอครับ ก็ดึง อุ้ยไม่ต้องกดค้างครับ ขออภัยแล้วก็ดึงครับตรงนี้ นะครับ ก็เวลาเรา เวลากดแล้วเสียบเข้าไป ตัวตรงนี้ มันก็จะไปโดนปุ่มนะครับไม่เกิดเสียง รอแปลงร่าง ก็ เออ เวลาปล่อยไว้สักพักก็จะมีไฟกระพริบนะครับ ก็ พี่ซันหรือนายพัดลมนะครับรีวิวเหมือนกัน เขาก็แนะนำผมว่า รีวิวดีแล้วแต่เพลงเปิดดังไปบางคลิปนะครับ ผมว่าเบสน่าจะเปิดเพลงดังไปผมเลยทำฉบับปรับปรุงมานะครับ มาดูสภาพกันก่อนจากนะครับ เอ่อเล่นกันอีกที เฮชิน นะครับจริงๆแล้วก็บอกเมื่อกี้หน่อย ตอนแรกผมนึกว่าทำอัพแต่น้องไคเซอร์บริอันบอกว่า turn up นะครับไม่ใช่ทำอัพ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ฟังผิด ก็มาดูสายกัน ผมโมสายครับผมใส่ไม่ได้ก็นี่ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ